สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนสร้างประตูมังกรนะครับ อืมที่แรกเราก็มี Minecraft ภาคหนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์จุด เจ็ดนะครับ เสร็จแล้วคอมผมมันช้านะครับก็ กดเข้าไปตรงนี้ เข้าไปเลย เดี๋ยวมันจะมีอันเก่าที่ผมสร้างไว้อยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยครับ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบกระโดด
นี่ไม่แบบมีชีวิตอยู่ ไปเดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ ขอเปลี่ยนมันสักครู่นึงนะครับ เดี๋ยวพอไปว่ามังกรดำมันจะตาย นี่นะ อันนี้ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูได้เลยครับ ว่ามันทำยังไง ว่ามันทำยังไงนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ ผมลงไปแล้วผมยังไม่สอนอีก เพราะว่าไม่ดูของผมเอง ก็กดติดตามสิครับแล้วก็ เข้าไปดูที่หน้าปกของผม จะมีครบหมดเลย แสดงทั้งหมดแค่นี้ก็ คุณก็เจอคลิปของผมเต็มไปหมดแล้ว อ๋อนี่มันเป็นเป็นปีกว่ะเนี่ย เราเอ้ย ทีนี้เราเรียง ตารูปตานี้ไป เดี๋ยวนึงขอลองใส่กับอันนี้ดิ แป๊บนึงขอเป็นมุมมองดูซิว่ามันเท่ไหม รับปีกนะ สำหรับปีกเขาเป็นมุมมองไป หนึ่งนะคะ อันนี้เอามา
แม่ แม่ แม่จ๋า
อ่ะเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวนี้ก็เสียราคาเด้
เอาเรื่องนั้นดีกว่า ไปสร้างกันเลย ผมมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับว่าผมสร้างไว้ อันนี้สร้างยังไม่เสร็จเอ้ยสร้างไม่สำเร็จ สร้างแมงไม่สำเร็จนะครับเอ้าที่สร้างสำเร็จ อยู่นี่ครับ สร้างสำเร็จไปสอง เอาที่เดิมเลยนะครับ ก็ไม่เปิดพื้นที่ มีคนจะไปด้วยมีคนจะไปด้วย นี่นะครับ
ขาป้องเหรอ
นี่
ไหวขาป้องเหรอ
ไปจุดของเขาวิธีแค่นี้ปิด นี่ ที่เขาขาวมันเป็นอย่างนี้ จุดขาวๆตรงนี้ ไม่ต้องขุด
แม่ขนมชิ้นไป
เอาลาวาเลยนะครับ ต้องทำอะไรมันทั้งสิ้น ก็แค่วาง วางบล็อกมาอย่างนี้ต่อบล็อกมาอย่างนี้เรื่อยๆโยกผิดอีกแล้ว วางบล็อกไปเรื่อยๆนะ นี่ครับ ที่น่าจะเราจะมายิงปืนอัดลมกัน นี่ครับ ผิดอีกแล้วครับ นะครับ มันผิดบ่อยอะ ตั้งใจวางนะ เห็นไหมครับคือ เพียงเราทำ เรียวข้างนี้ เรียวข้างให้มันมองมาทางเดียวกัน อ่ะ จะลงไปเลยนะครับ อ่าลงไปแล้ว ถูกไปเลยเอา ขอดูแป๊บ คลิปนี้ใช้มันนะครับ เราไปถล่มใครมันก่อนนะคะ
เกมอยู่ไหนอ่ะ ไม่เอาแก้วเลยอ่ะ ลบออกแล้วอ่ะ
มีเสียงเด็กด้วยนะครับ แล้วก็มาแล้วมังกรกันแล้ว ถามว่ากลับได้ไหมนะ
ไม่เอาแก้วไปแล้วอ่ะ
มันกลับได้
ไม่เอาแม่มาจุบ จุบมา เออ มาไม่หน่อยนะใครปิดเออ เออเปิดให้หน่อยอ่ะ ใครปิดเออ ไอ้ตะกี้ป้ามใส่มือนั่นแหละ ได้ปะ เอาไม่เอาวะ
ทีนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละนะสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนก่อนขั้นแรกนะครับ จะยิงออกไปก่อนนะ เดี๋ยวตอนกลับอ่ากลับได้ อย่างนี้กดไปเลยครับใช่ไหมครับกลับมาอยู่ที่บ้านเราแล้ว คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ